เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ลูกทุกคนตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดี๋ยวขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ ของมือข้างขวา จรด นิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆข้อลูก พอสบายสบาย คล้ายกับตอนที่ เรา ใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ หลับตาเบาๆผ่อนคลายสบายๆ แล้วก็ทำใจของเราได้ให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาด ให้บริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพันในคนสัตว์สิ่งของ ธุรกิจการงานบ้านช่อง การศึกษาเล่าเรียนหรือเรื่องอะไรที่ นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ให้คลายความผูกพันทั้งหมด ทำประหนึ่งว่าเราอยู่คนเดียวในโลก ไม่เคยมีพันธนาการของชีวิตมาก่อนเลย ให้ คลายความผูกพัน ไม่ยึดมั่นถือมั่นในสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลาย เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะ เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ต้องเสื่อมสลายไปในที่สุด ไม่ว่าคนสัตว์สิ่งของ เมื่อเกิดขึ้นตั้งอยู่ ล้วนไปสู่จุดสลายทั้งสิ้น แม้แต่ ตัวของเราเอง สักวันหนึ่ง เราก็ ต้องจากโลกนี้ไป เรา มาเกิดในโลกนี้เนี่ย ก็คือเพื่อที่จะมาสร้างบารมี มาทำพระนิพพานให้แจ้ง แสวงหามรรคผลนิพพาน ซึ่ง มีอยู่ในตัวของเรานี่แหละ ไม่ได้อยู่ที่ไหน เพราะฉะนั้น การบรรลุมรรคผลนิพพานนั้น ไม่พ้นสมัย ยังใหม่เสมอเพราะมรรคผลนิพพานนั้น มีอยู่แล้ว ในตัวของเรา มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง โสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผล สกิทาคามิมรรคสกิทาคามิผล พระอนาคามิมรรคพระอนาคามิผล พระอรหัตตมรรคอรหัตตผล ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ เป็นกาย องค์พระหรือพระธรรมกาย ที่อยู่ภายในตัวของเรานั่นแหละ ที่หน้าตาสวยงาม เกียรติโบตูมประกอบไปด้วยลักษณะมหาบุรุษ ครบถ้วนทุกประการ นั่งขัดสมาธิ อยู่ภายในนี่แหละ ต่างแต่ขนาด และความบริสุทธิ์ แต่โสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผล ก็หน้าตัก5 วาสูง5 วา สกิทาคามิมรรคสกิทาคามิผลก็หน้าตัก10 วาสูง10 วา ถ้าพระอนาคามิมรรคพระอนาคามิผลก็หน้าตัก15 วาสูง15 วา ถ้าพระอรหัตมรรคอรหัตผล ก็หน้าตัก20 วา สูง20 วา นี่มรรคผลนิพพานอยู่ในตัว นิพพานนะมี ทุกๆกายเลย นิพพานของ กาย ธรรมพระโสดาพระสกิทาคามี พระอนาคามีพระอรหันต์ มีนิพพานของตนทั้งนั้น ของท่าน ที่เขาเรียกว่านิพพานเป็น คือ นิพพานของ กายธรรมต่างๆเหล่านั้น ภาษาบาลีเรียกสอุปาทิเสสนิพพาน ถ้าดับขันธปรินิพพานนั้นเป็นอนุปาทิเสสนิพพานไม่กลับมาเกิด แต่นิพพานนั้นมันอยู่ในตัวเนี่ย เป็นแหล่งแห่งบรมสุข เอกันตะบรมสุข สุขล้วนๆเลย ที่เกิดจากความบริสุทธิ์ของกายวาจาใจ ธาตุธรรมเป็นจำกิรู้อะไรต่างๆทั้งหมด บริสุทธิ์ขึ้นไปเรื่อยๆยิ่งบริสุทธิ์ก็ยิ่งมีความสุขมาก สุขอย่างไม่มีประมาณเลย มรรคผลนิพพานนี่แหละเป็นสิ่งที่ เป็นเป้าหมาย ของชีวิต ที่เกิดมาเป็นมนุษย์ มีอยู่ในตัวของเรานี่แหละ และความบริสุทธิ์นี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก แต่จะบริสุทธิ์ได้ ก็ใจต้องหยุดต้องนิ่ง คือใจพอคลายความผูกพันจากสิ่งที่ ไม่บริสุทธิ์ไม่เป็นสาระ แก่นสารของชีวิตแล้ว มันก็จะมาหยุดนิ่งอยู่ภายใน แต่ถ้าหากยังมีกิเลสอาสวะเจือปนอยู่ มันก็จะถูกดึงออก จากภายในไปสู่ภายนอก ไปติดในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ สิ่งที่เราได้เห็น สิ่งที่เราได้ยิน สิ่งที่เราได้ดม สิ่งที่เราได้ลิ้มรส สิ่งที่เราได้ถูกต้องสัมผัสและนึกคิดทางใจ ก็จะถูกดึงออกไป ตรึงไปติดกับสิ่งเหล่านั้น เพราะนั้นเมื่อเราจะแสวงหาหนทางมรรคผลนิพพานแล้วก็ จะต้องทำความเข้าใจ ว่าสิ่งเหล่านั้น มันไม่เป็นสาระแก่นสาร ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา มันไปสู่จุดสลาย แล้วก็เป็น แหล่งกำเนิดแห่งความทุกข์ ไม่สบายกายไม่สบายใจ โศกเศร้าเสียใจคับแค้นใจลำเป็นไรลำพันอะไรอาวรณ์ แล้วก็ ไม่ได้ เป็นตัวเป็นตนที่แท้จริง เพราะว่ายังตกอยู่ในอำนาจ ของ มารทั้งห้าฝูงนั่นแหละ ตั้งแต่กิเลสมารขันธมาร เทวบุตรมารอภิสังหารมารและก็มัจจุมาร เพราะนั้น ใจต้องกลับมาหยุดนิ่งๆอยู่ภายใน ตัว ทำอย่างนี้อย่างเดียวเท่านั้นแหละ ไม่ต้องทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ เช่นเดียวกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันต์ ท่านผ่านชีวิตของทางโลก ของการครองเรือนมาแล้ว ผ่านชีวิตทั้งระดับล่างระดับกลางระดับสูง เป็นมาหมด ทุกๆสิ่งอยู่แล้วนะ ก็เห็นว่าสิ่งเหล่านั้น ไม่ได้เป็นสิ่งที่ ควรจะแสวงหาหรือยึดมั่นถือมั่นเลย เพราะตกอยู่ในสภาพดังกล่าวนี่แหละไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เพราะฉะนั้นท่านก็ปลดปล่อยวาง แล้วก็ ออกบวช เป็น บรรพชิต เพื่อจะได้มีโอกาสว่าง ไม่มีเครื่องพันธนาการของชีวิต แสวงหาทางหลุดทางพ้น จาก ความทุกข์ของชีวิต ที่มีกิเลสอาสวะเป็นสาเหตุ ปรุงให้เกิดความทะยานอยาก อยากได้อยากมีอยากเป็นเป็นต้น แล้วก็ เอาโอกาสที่ ปลอดกังวล จากเครื่องพันธนาการของชีวิตดังกล่าว มาหลับตาเจริญสมาธิภาวนาอย่าง ที่พวกเรากำลังทำอยู่นี่แหละ ท่านก็หลับตาเบาๆผ่อนคลายสบาย แล้วก็เอาใจมาหยุดนิ่งอยู่ภายใน คือโดยธรรมชาติของใจเนี่ย เมื่อมันไม่ติด สิ่งภายนอก มันจะกลับมาสู่ที่ตั้งดั้งเดิมภายใน ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7นี่เองเป็นอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านคลายความผูกพันยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งเหล่านั้น เราเห็นว่าไม่เป็นสาระแก่นสารแล้ว พอเบื่อหน่ายก็คลาย คลายก็หลุด จากสิ่งเหล่านั้น ใจก็หยุดนิ่งๆสงบบริสุทธิ์ พอถูกส่วนก็ เข้าถึงสิ่งที่มีอยู่แล้วในตนนั่นแหละ ตั้งแต่กายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตและธรรมในธรรม เพิ่งเธอเห็นดวงธรรมผุดเกิดขึ้นมาก่อนเป็นดวงใสๆที่ใส เหมือนน้ำบ้าง เหมือนกระจกใสๆบ้าง เหมือนเพชรใสๆที่เจรไนแล้วไม่มีตำหนิเลย หรือใสเกินใส ขนาดตั้งแต่เล็กเท่ากับดวงดาวในอากาศ เท่ากับพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญบ้าง เท่ากับพระอาทิตย์ยามเที่ยงวันบ้าง เท่าฟองไข่แดงของไก่บ้าง หรือโตยิ่งกว่านี้เนี่ยแล้วแต่กำลังบารมี ของแต่ละท่านที่สั่งสมมาไม่เท่ากัน แต่จะเห็นเป็นดวงใสๆเหมือนกัน ชัดเจนแจ่มใส ยิ่งกว่าลืมตาเห็น คือตาเห็นวัตถุภายนอกเนี่ย มันก็ชัดเจนระดับหนึ่ง ยังเก็บรายละเอียดไม่ได้ แต่ถ้าชัดยิ่งกว่าลืมตาเห็นก็แปลว่า มันเก็บรายละเอียดได้เหมือนมองผ่านกล้องเลนส์ที่ขยาย วัตถุเหล่านั้น เพราะนั้นก็จะเห็นชัดใสแจ่มกระจ่างอยู่กลางกายนะ เป็นดวงใสๆซึ่งพระเดชพระคุณหลวงปู่ของเราพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร บุคคลพบวิชาธรรมกาย ที่เรียกว่าดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือ เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าดวงปฐมมรรค แปลว่าจุดเริ่มต้น หรือต้นทางที่จะ ไปสู่อายตนะนิพพาน เป็นจุดเริ่มต้นที่จะได้บรรลุมรรคผลนิพพาน และหลังจากนั้นนั่นก็หยุดใจนิ่งอย่างเดียวไปเรื่อยๆเพราะหยุดนั้นเป็นตัวสำเร็จ ที่ทำให้เขาถึง พระรัตนตรัยในตัวมรรคผลนิพพานดังกล่าว เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย เราก็จะมาฝึกใจให้หยุดให้นิ่ง ฝึกใจของเราเนี่ยให้มันหยุดให้มันนิ่ง เราจะได้พบของจริง สัจธรรมของชีวิต แล้วก็พบความจริงที่พระอริยเจ้าท่านบรรลุ ดังนั้นในตอนช่วงนี้เราก็มา รวมใจของเรานะ มาหยุดนิ่งๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายนี่แหละตรงฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราเนี่ยในลำดับที่เหนือ จากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ โดยสมมุติว่าเราหยิบเส้นด้าย มา2 เส้น มาขึงให้ตึงจากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวาทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม สูงขึ้นมา2 นิ้วมือ ตรงนี้แหละ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่น เป็นที่ตั้งดังเดิมของใจเราแล้วก็ เป็นทางไปสู่อายตนะนิพพาน เราจะต้องนำใจมาหยุดตรงนี้ ทำความรู้สึกว่าใจอยู่ในกลางท้อง ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ หยุดใจนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆแล้วก็กำหนดบริกรรมนิมิต ขึ้นมาในใจ เพื่อสร้างมโนภาพว่า ในกลางกายของเรานะมีเพชรสักเม็ดหนึ่ง แต่ว่ากลมรอบตัว ขนาดไหนก็ได้ กลมรอบตัว อยู่ในกลางกายนะจ๊ะ เอาขนาดที่เราพึงพอใจ กำหนดนึก สมมุติว่ามีสิ่งนี้อยู่ ทำความรู้สึก อย่างเบาๆสบายๆคล้ายๆกับเรานึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคย อย่าไปตั้งใจมากเกินไป อย่าไปบีบไปเค้นให้เห็นภาพ อย่ากดลูกในตา นึกธรรมดาธรรมดาอย่างที่เรานึกถึง คนสัตว์สิ่งของ สิ่งที่เราคุ้นเคย สิ่งที่เราเคยรักนั่นแหละ ให้นึกนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆให้ต่อเนื่องกันไป มีสติ คู่กับความสบาย สติคือความรู้สึกอยู่ที่ตรงนั้น แล้วก็ให้สม่ำเสมอ ต่อเนื่อง สม่ำเสมออย่าให้เผลอไปคิดเรื่องอื่น ถ้าเผลอไปคิดเรื่องอื่นเราก็ต้องดึงกลับมาใหม่ แล้วก็ประคองใจด้วย บริกรรมภาวนาว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมาอรหังอย่างเนี้ย ไปเรื่อยๆจะสัมมาอรหังกี่ครั้งก็ได้10 ครั้ง100 ครั้ง 1,000 ครั้ง 10,000 ครั้ง 100,000 ครั้งก็ได้ จนกว่าเราจะพึงพอใจ หรือหมดความจำเป็นที่จะภาวนา เราอยากจะ หยุดใจนิ่งเฉยๆอย่างเดียว โดยไม่ต้องคิด เรื่องอื่น อยากจะหยุดนิ่งอย่างนี้ ถ้าเกิดความรู้สึกอย่างนี้เราก็ไม่ต้องภาวนาสัมมาอรหังต่อไป แต่เราจะนำกลับมาใหม่เมื่อใจฟุ้งไปคิดเรื่องอื่น ประคับประคองกันไปอย่างนี้นะจ๊ะ ดวงใสๆหรือจะนึกถึงพระแก้วใสๆก็ได้ จะเป็นพระเดชพระคุณหลวงปู่ ของเราก็ได้ อย่างใดอย่างหนึ่งนะจ๊ะ เอาอย่างเดียว แต่นึกอย่างหนึ่งไปเห็นอีกอย่างหนึ่งก็ไม่เป็นไร เช่นนึกถึงดวงใส จะกลับไปเห็นองค์เป็นองค์พระหรือพระเดชพระคุณหลวงปู่ เราก็ดูเรื่อยไป ดูไป อย่างสบายๆ คล้ายกับเราดูทิวทัศน์ โดยไม่ต้องคิดอะไรเลย ให้ทำอย่างนี้แค่นี้เท่านั้นแหละ ต้องผ่อนคลายสบายจึงจะถูกหลักวิชา ถ้าลูกทุกคนทำอย่างนี้ได้ เช้านี้ ก็จะเป็นเช้าแห่งความสมปรารถนา ในชีวิตของลูกทุกคน สมกับที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้บรรลุกรณียกิจ กิจที่ต้องทำซึ่งเป็นงานที่แท้จริงของชีวิต ในการมาเกิดแต่ละครั้ง ของทุกภพทุกชาติ ที่ผ่านมาก็ดีในปัจจุบันก็ดี และที่จะมีต่อไปในอนาคตก็ดีก็ได้ให้ลูกทุกคนประคองใจ ภาวนาสัมมาอรหังเรื่อยไป ตรึกนึกถึงดวงใส หยุดอยู่ที่กลางดวงใส เท่าที่ เราจะนึกถึงภาพนี้ได้อย่างสบายสบาย ถ้านึกแล้วมันไม่สบายต้องผ่อนคลาย ด้วยการเผยอเปลือกตาขึ้นมานิดหนึ่ง เผยอเปลือกตา และพอรู้สึกสบายก็ รักษา จังหวะแห่งความสบาย ของร่างกายและจิตใจนะ ให้มีสติสบายอย่างนั้นต่อไป เรื่อยๆจนกว่าจะบรรลุเป้าหมาย คือใจหยุดใจนิ่ง ซึ่งเกิดขึ้นเอง แล้วภายหลังจากนั้น ก็จะเข้าถึงเอง เป็นไปเองโดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ลูกทุกคนได้ตั้งใจอย่างนี้นะจ๊ะ เช้านี้เป็นเช้าแห่งความสว่างไสว ให้ลูกทุกคนได้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวอย่างสบายๆอย่างง่ายได้ อย่างถูกต้องล่องลอยตรงไปตามความเป็นจริงกันนะจ๊ะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆ